ร่อยอร่อยเลย
คือบุญเรืองตอบวกไปวนมาจับใจความนะครับตอนแรกเหมือนจะตอบ
อุ้ย
อุ้ย
จาก
อะไร
ไปตีเมียทำไมแต่ถามอย่างตอบอีกอย่างไม่รู้ว่าแกต้องการจะพูดถึงอะไรแล้วท่าทีของบุญเรืองระหว่างที่คุยกับผู้สื่อข่าวดูแกสงบลงแล้วนะไม่มีอาการคลุ้มคลั่งเลย
ไม่ต้องมาห่ม นู่นเอาลิงตัวนู้นมาตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นนู่นนู่นตัวนู้นเออตัวข้างหลังอ่ะหยิบมาเลยเร็ว
อยากให้ลองฟังบางช่วงบางตอนดูไม่รู้ว่าแกเนี่ย มีอาการอะไรถามก็อย่างตอบอีกอย่างวกไปวนมา
เออตัวนั้นแหละหยิบมาเอามาเก็บเร็ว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  เร็ว
เอาลิงอยู่แล้วลิงลิง
ไอแสบ
สนุกสนุก เอาไปอีกแล้วพี่โต้ไปแล้ว
โบเบอยู่นะในนั้นน่ะ
อะไร
โอ้โหตัวอะไรอยู่นะ
เห็นของเล่นข้างใต้อีกแล้ว โอ
ไป้เด้อแม่
เอามาอีกแล้ว
ถือดีๆสิ
มีมันจะฟาดโดนหน้าลูก
อืม ไป
เบา
หัวเราะเยอะอ่ะ
คุณผู้ชมคะพยายามจะแปลให้แต่ไม่ได้พูดภาษาอีสานก็ไม่ใช่
เล่นกับพี่โต้อะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยแปลให้ไม่ออก
หยิบตัวนู้นมาเร็วหยิบลิงตัวนู้นมาข้างหลังนู่น
ๆนู่นนู่นตัวนู้นนู้น
เออหยิบข้างหลังมา
เป็นเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่อป
เอ้ย
เขาจะไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ลิงเน่าพี่โต้
ขับรามาเขา
อันนั้นคือลิงเน่าพี่โต้
เมีย
เออเออ
โอ้โอ้โอ้
โรงพยาบาลค่ะและเห็นบอกว่า
จับตัวนั้นเลย
ต่อไปที่โรงพยาบาลทุ่งฝนเพราะโรงพยาบาลนี้อาจจะอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่เพียงพอ
ไม่เกี่ยวด้วย
และจะเห็นว่า
โดนลุมแล้วมีโดนลุมแล้ว
ไม่ไหวแล้วข้อหนึ่งแผลนะ
เอ้ยเอ้ยระวังล้ม
คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นส่งตัวที่โรงพยาบาลอีกจุดหนึ่งตอนประมาณห้า
ไอ้นี่ก็ไม่ยอมเนาะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ต้อง
สู้ตายเลย อ๋อใส่ชุดไดโนเสาร์
เอาของพี่โต้อันนั้นของพี่โต้
แล้วรู้ด้วยนะว่าไหนของพี่โตอ่ะ
เขารู้ด้วยของโต้สีไหน
รถสองแถวไปโรงพยาบาลกลับบ้านมา เดินจากบ้านมาเดินเท้ามามาที่โรงพยาบาลล้างแผล
ของโต้นะ
ของเจ้า
มันเชี่ยว
มันเกี่ยวมันเกี่ยว
ตายตัวตัวเอา
โตโดนโตโดน
มันเชี่ยวเหรอ
จบเล่นกับโต้
บอกว่าบุญเรืองก็ไม่ได้มีประวัติ
เชี่ยวโต้
ก็เล่นกับพี่ตั้นยังไงล่ะพี่ตั้นเล่นแต่มือถืออ่ะ
ทั่วไปเนี่ยแล้วคุณสุภาพร
บอกเลย
ก็คือ
เออ
น่าจะเรื่องการดื่มเหล้าพอดื่มเหล้ามากก็กระทบเรื่องสมองสติปัญญา
ไม่ได้นอนหรอกคืนเนี้ย
ไม่ใช่ผู้ป่วยจิตเวช
นอน เหนื่อยแล้วยัง
อ้ายโดนหัวตัวเอง
คนไข้ก็มาที่ด่านคนไข้ไม่มีประวัติการรักษาการรักษาแล้วก็รักษาเรื่องจิตเวชไม่มีประวัติ
แย่งเอา
<laughs> ไอ้แซฟ
มันกัดมันกัดหมดเลย ไม่ได้มันกัดหมดเลย
น้ำยายน้ำยาย
อ๋ออ๋อ
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่เอา
จะล้มนะโต้อย่ามือ
อืม
ก็มาเล่นฝั่งนี้
อืม
โดน
อืมอืมอืม
นะนะเอาไป
คนไข้ยินยอมก็คือรักษาก็คือเข้าคลินิก
เหนื่อยไหม
สุรา
นี่ อุ้ยไม่ให้แล้ว โยนไม่ให้แล้ว
ฮ่าฮ่า
ขอโทษค่ะ
เออ
<laughs> ทำไงก่อน
จิ้งจกจิ้งจก เอาเพียงปืนเบาหนึ่ง
เสียงปืนเบาแล้ว
หมดหมดแม็กแม่ปืนยิงหมดแม็ก
พี่โตไม่สู้แล้วเหรอ เหนื่อยแล้ว
สลบแล้ว
เหนื่อยแล้ว มี
โต้สลบ
พี่โตโดนยิงแล้ว <laughs> เอาแล้วไปได้แล้วแล้ว
โต้ดึงไว้ได้อะ
เสียปืนนั่นแหละ
หมอนเน่าไปแล้วโต้
เดี๋ยวใหญ่
ไม่ให้ไม่ให้เลย
เออ เออ